สวัสดีครับ รีวิวนะครับวันนี้ติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้าเดินหอบ M Pro ติดตั้งใน All New D-Max สองพันยี่สิบ นะครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power รถเดิมๆนะครับมีอุด อี จี อาร์ อุด อี จี อาร์ เพิ่งอุดไปตะกี้แล้วก็สายระบายลงพื้น ท่อสแตนเลสหนึ่งเส้น สี่ประตูนะครับหล่อๆรถเพิ่งออกได้แค่ สามวันสี่วันรถวิ่งสามร้อยกว่าโลเอง อ่ะเสียบปลั๊กไปเรียบร้อยนะครับปลั๊กตรงรุ่น เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะมาทำวิธีเสียบปลั๊กให้ดูอ่านี่ปลั๊กตรงรุ่น ได้กล่องลักษณะนี้ สตาร์ทเลยครับ กดดูเกียร์ว่างก่อนสตาร์ทเลยครับ อ่าติดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเซตให้เป็นศูนย์ก่อน อ่า คันเร่งมีทั้งหมดเก้าระดับนะครับ คือเบอร์หนึ่งถึงเบอร์เก้าอันนี้คือความไวอันนี้คือเดิมๆของรถกันเลย ดูที่ขาผมเองนะ อ่ามันจะลงๆเลยนะครับ คันเร่งมีทั้งหมดเก้าระดับความไวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าชอบเบอร์ไหนไปเลือกใช้เอาเองนะครับไวแน่นอน เห็นไหมไวแล้ว ติดเท้านะครับ ต่อจากโหมดคันเร่งก็จะเป็นโหมดเดินหอบจะขึ้นต้นด้วยตัว H กดต่อจากเลขเก้าไปเลยโหมดเอ่อตัวเลขนี้คือโหมดคันเร่งกดต่อไปจะเป็นโหมดเดินหอบเลยเป็นตัว H อ่าทีนี้จะตั้งต้นแล้วมันมันก็จะเริ่มเหมือนเหมือนโหมดคันเร่งเหมือนโหมดคันเร่งแหละแต่มันจะเริ่มตั้งแต่ H ศูนย์ถึง H เก้า มันจะขึ้นต้นด้วยตัว H ดูนะครับกดไปหนึ่งทีจะเป็น ศูนย์แล้วก็ H อ่าแล้วก็หนึ่งแล้วก็ H อันนี้คือเบอร์หอบมาเลยนะครับคันเร่งจะไม่ทำงานครับโหมดพวกนี้ ยังอยู่ในโหมดหอบอยู่เราต้อง save หอบก่อนแล้วค่อยมาตั้งคันเร่งทีหลัง อ่าหอบเบอร์สอง H เบอร์สองหอบเบอร์สาม H เบอร์ H สามหอบสี่ H สี่ หอบห้า H ห้าหอบหก H หกมีทั้งหมดเก้าเบอร์เหมือนกันนะครับ หอบเจ็ด H เจ็ดหอบแปด H แปดหอบเก้า H เก้าอยากลองเบอร์ไหน save เบอร์นั้นครับวิธีการ save คือสมมติตะกี้อยากลองที่ H เบอร์เก้าหอบเบอร์เก้ากดค้างไว้ครับให้มันกระพริบ ตอนนี้เรา save แล้วนะครับหอบ save เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ทำงานเราต้องตั้งคันเร่งเป็นหนึ่งเบอร์เพื่อไปสั่งไปสั่งเปิดหอบสมมุติเราใช้อยู่เบอร์เจ็ดมันถูกใจมันไวเราก็ตั้งเป็นเบอร์เจ็ดใช้เบอร์ห้าเราก็ตั้งเป็นเบอร์ห้าแล้วแล้วแต่คนชอบนะครับคันเร่งไวคันเร่งช้า แป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็เดินหอบ เพิ่งเปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรเสร็จใหม่ๆเลยครับลองฟังดูว่า หนึ่งจุดเก้า Blue Power สองพันยี่สิบ จะหอบแบบไหน ยันยานนะครับอันนี้ หอบหอบเก้าคือหอบยานสุด หอบหนึ่งคือหอบทีสุดอ่าเดี๋ยวจะไปลองให้มันหอบไวกว่านี้จะหอบได้ไหม หอบสักเบอร์หนึ่งเลยอ่ะ H เบอร์หนึ่ง H หนึ่งเลย กดไปเรื่อยๆครับไปหา H หนึ่งอยู่ไหนก็ลองเลย แปด เก้า H H ศูนย์ยังไม่ต้อง H ศูนย์เอาไว้ปิดหอบ H หนึ่งอ้าวลองเลยครับ save save หอบก่อนแล้วค่อยมาตั้งคันเร่ง ตั้งหอบก่อนค่อยตั้งคันเร่งทีหลังถ้าจะปิดหอบก็ save ที่ H ศูนย์แล้วก็ไปเลือกใช้คันเร่งเอาเองก็คือหอบไม่มีแต่ใช้คันเร่งอย่างเดียว อันนี้หอบเบอร์หนึ่งครับลองฟังดู อ่า ทีทีนะครับอันนี้ถี่ยิบเลย อ่ะจะให้ยานขึ้นมาขึ้นนิดนึงอีกสักเบอร์หนึ่ง อีกสักเบอร์หนึ่งอ่ะสักหอบเบอร์สามพอ ลองดู เอช หนึ่ง เอช ศูนย์ เอช หนึ่ง เอช สอง เอช สาม พอลองฟัง เอช สาม ดู เลือกลองเอาเองนะครับมีทั้งหมดเก้าเบอร์ หนึ่งคือหอบถี่สุด สองก็ สองก็ค่อยๆยานลงมาเรื่อยจนเก้ายานสุดเลยแล้วแต่ชอบคน บางคนชอบหอบถี่ก็ไปเลือกกดเอาเอง มีหอบเก้าเบอร์เก้าเสียง อันนี้หอบเบอร์สามนะครับลองฟังดู อ่าเห็นไหมครับกำลังสวยๆเลย อ่าหอบอยู่นะครับ แต่คันเร่งก็หยุดหอบ หอบหอบอย่างนี้พอแต่คันเร่งมันจะหยุดเองเลย หยุดอัตโนมัติปล่อยไว้เดี๋ยวหอบต่อ ปล่อยแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หอบ อ่าหอบแล้วนะครับ กล่องคันเร่งไฟฟ้าตัวนี้คันเร่งเก้าระดับหอบเก้าสเต็ป แล้วก็มีโหมดปิดควันแต่คันนี้รถเดิมๆไม่มีควันก็ไม่สาธิตโหมดปิดควันให้ดูแล้วกัน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่ายกล่องซิ่ง Mpro นะครับสวัสดีครับราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับช่วงนี้ ลดราคากระหน่ำกันไปเลยสนใจติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายกล่องซิ่ง Mpro เลยครับสวัสดีครับ